จะเหนื่อยเพียงไหนก็ไม่ท้อหนักแค่ไหนก็ไม่แพ้
ก็ วันนี้นะครับให้ดูอีกจุดหนึ่งของบางแสน
ขอเพียงแค่มีแต่เธอที่เข้าใจ
อันนี้บางแสนเตรียม
ไม่ว่านานสักแค่ไหนก็จะไป
ทำสนาม นะครับปิด ชายหาดแข่งรถนะครับ
ถึงปลายทา
ให้พวกเราดูนะครับ
ง จะเหนื่อยเพียงไหนก็ไม่ท้อหนักแค่ไหนก็ไม่แพ้ขอเพียงแค่มีแต่เธอไม่เคยห่างฉันก็เป็นสุขใจ
อันนี้ กันรั้วเรียบร้อย นะครับ ปลายเดือนมิถุนา
และจะเดินต่อไปเพื่อวันของ
นี้นะครับบางแสนจะปิด ถนนนะครับ
เรา
จัดแข่งรถ นะครับ ที่นั่งคนดูเรียบร้อยนะครับ จุดเตรียมถ่ายทอดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงแรม H2 นะครับโฮเทล นะครับ ไปนั่นก็จะไปแหลมแท่นนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับปลายเดือน น่าจะเป็น29นะครับมิถุนาแล้วก็2หรือ3กรกฎานะครับ ปิด ถนนปิดชายหาดแข่งรถนะครับสำหรับ ชายหาดบางแสนเป็นเทศกาลประจำปีนะครับผู้คนก็ล้นหลามนะครับ ทุกปีนะครับ ก็เชิญชวนมานะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู ชายหาดบางแสนนะครับมุมนี้อาจจะเห็นไม่ครบนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ศรีราชานะครับ อันนั้นก็เกาะสีชังนะครับ อย่าลืมมาดูนะครับ ปิดสนามแข่งรถบางแสน